สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีหมอชิตหรือสวนจตุจักรครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับการเดินทางไปยังพระรามสองจากหมอชิตนะครับผม การเดินทางในวันนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ พอเข้ามาถึงจุดขายตั๋วของ MRT ก็ให้เลือกไปที่สถานีท่าพระเลยนะครับผม สำหรับราคาจากสวนจตุจักรไปท่าพระนะครับ สี่สิบสอง บาทครับ หรือว่าเราจะซื้อตั๋วกับพนักงานตรงนี้ก็ได้ครับ พอลงมาถึงชานชาลานะครับ ก็ให้ไปรอที่ชานชาลาที่สองเลยนะครับ นี่ครับชานชาลาที่สองปลายทางท่าพระ ฝั่งนี้จะเร็วกว่าฝั่งนู้นนะครับ อีกหกนาทีรถมาครับผมสามารถเช็คได้ตรงหน้าจอข้างบนเลยครับ
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีบางโพ บางโพ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่
สถานีบางพลัด บางพลัด สถานีท่าพระ ท่าพระ โปรดใช้ความระมัดระวัง
พอมาถึงสถานีท่าพระแล้วนะครับ ก็ให้ลงไปที่ข้างล่างนะครับ และหาทางออก สอง เอ ครับผม นี่ครับทุกคนพยายามหาป้าย สอง เอ นะครับผมแล้วไปตามทางเลยครับ พอลงมาถึงทางเดินแล้วนะครับ ก็ให้หันกลับหลังนะครับ แล้วก็เดินตามทางไปเลยครับ ครับเดินมาเรื่อยๆจนเจอสะพานลอยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ครับผม สำหรับรถเมล์นะครับที่เราจะนั่งต่อไปยังเซ็นทรัลพระรามสองนะครับก็จะเป็นสายหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ราคาค่าโดยสารจากแยกท่าพระไปยังเซ็นทรัลพระรามสองนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ บาทครับ เนื่องจากทางข้างหน้ามีการก่อสร้างนะครับจึงทำให้รถติดมากๆเลยครับผมทำให้เวลาล่าช้าไปกว่าครึ่งชั่วโมงเลยครับ สำหรับจุดที่รถเมล์ผ่านนะครับก็จะมีเดอะมอลล์ท่าพระ แยกมไหสวรรย์นะครับจุดนี้นะครับจะเลี้ยวขวาเข้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับผม ขับตรงไปสักพักนะครับก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามสองครับ สักพักไม่นานมากนะครับ พอเราเห็นบิ๊กซีอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือถึงแล้วครับผม เซ็นทรัลพระรามสองจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ สรุปเวลาในการเดินทางวันนี้นะครับ ผมเดินทางจากสวนจตุจักรนะครับมาถึงเซ็นทรัลพระรามสองนะครับใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเซ็นทรัลพระรามสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนนะครับหากวิดีโอนี้มีจุดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซ่อมผิวเสียเป็นผิวสวยด้วย Bunch Rosé ผิวหมองแค่ไหนก็กลับมาใสได้สบายด้วยสารสกัดจากธรรมชาติกว่า สิบห้า ชนิด เจ้า Bunch Rosé ตัวนี้นะครับมีส่วนช่วยให้ความหมองคล้ำของผิวเราเนี่ยลดเลือนลง ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น ลดริ้วรอย รูขุมขนเล็กลง ช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนาน บำรุงกระดูกและข้อต่อบำรุงเล็บและเส้นผม ช่วยให้ผิวดูอมชมพูขึ้น ต้านอนุมูลอิสระ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าส่วนประกอบในนี้มีอะไรบ้าง นี่นะครับหลังกล่องเขาก็มีบอกไว้นะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ น้ำมันองุ่น น้ำมันรำข้าวสกัดเย็น สารสกัดสาหร่ายสีแดง โคเอนไซม์ คิว เท็น สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดกีวีสีทอง สารสกัดจากมากิเบอร์รี่ สารสกัดจากลิ้นจี่ สารสกัดจากบิวเบอร์รี่ สารสกัดจากมะเขือเทศ วิตามินซี วิตามินอี สารสกัดรังนก ซิงค์ และคอลลาเจน type ทู ครับ ได้รู้สรรพคุณและได้รู้ส่วนประกอบแล้ว คราวนี้เรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง พอเปิดฝากล่องนะครับ ก็จะเจอแบบนี้ครับผม จะเจอขวดโดนล็อกอยู่นะครับผม ล็อกอยู่ข้างในอย่างนี้ ออกมาไม่ได้ เราก็ต้องแกะออกก่อนนะครับ แกะกระดาษออก กระปุกเล็กน่ารักมากเลยครับผม ตรงข้างหน้ากล่องนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นชื่อแบรนด์นะครับ Bunch Rosé กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปิดฝากันนะครับ พอเปิดแล้วนะครับ ก็จะเจอเม็ดเล็กๆนะครับ สีชมพู และที่สำคัญนะครับ เป็นเม็ดรูปหัวใจนะครับผม น่ารักมากครับผม น่ากินด้วยนี่นะครับเพื่อนๆ เป็นเม็ดรูปหัวใจนะครับผม เม็ดเล็กน่ารักมากเลย สีชมพูสวยงามมาก วิธีรับประทานนะครับ ก็รับประทานเจ้าเม็ดนี้สองครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ เช้าเย็น ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีการรับรองจากอย.ครับผม ซึ่งราคาเต็มของเจ้า Bunch Rosé ตัวนี้นะครับ ราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม แต่ว่าทางแม่ค้าเขาน่ารักใจดีมากครับผม เขาลดราคาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือเพียง หกร้อย บาทเท่านั้นครับผม ซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะครับ อยากได้ในราคา หกร้อย บาทนะครับ ให้ทักแม่ค้าไปและบอกว่าต้องการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แม่ค้านะครับเขาก็จะพาเราไปสมัครลงทะเบียนนะครับผม ซึ่งการสมัครนะครับฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งเป็นการสมัครสมาชิกรับสิทธิพิเศษนะครับผม ซึ่งถ้าเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถซื้อของทุกอย่างในร้านของแม่ค้าในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คุ้มไม่คุ้มก็ลองไปคิดดูนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถทักไลน์นี้ไปได้เลยครับผม ฝากด้วยนะครับ Bunch Rosé ตัวช่วยเรื่องผิวใสครับ